เอาละครับ0-0ครับ ราคามาแล้วครับ จังหวะเดียวทุกจังหวะครับไม่เบิ้ลครับ อย่าบังอย่าบังไอ้ แต้มอยู่ที่0-0ครับ โอ้ยลูกเสิร์ฟลูกดีครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-0ครับ ฝากฝั่งของนครปฐมครับ โอ้ยลูกเสิร์ฟลูกดีครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-0ครับ ฝากฝั่งของนครปฐมครับ วันนี้คนเยอะนะครับ แต้ม2-0ครับ ออฟนครปฐมตัดหน้าซ้ายมา ค็อปบางพลีครับ โอ้ยน้ำหนักแรงไปครับลูกนี้ ชิงที่ ฝั่งละ 2,000 บาทครับคุณ โชคชัยพรศิรินะครับคุณอนุวัฒน์คนเมืองพลเกมเสิร์ฟ เจ้าค็อปบางพลีเนี่ยรับลูกเสิร์ฟของเสี่ยออฟนครปฐมถือว่าลูกเสิร์ฟของเสี่ยออฟนครปฐมนี่กดดันได้ดีครับ จังหวะเกมเสิร์ฟซ้ายขวา โอ้ยลูกนี้ครับ ออฟครับ เคลื่อนที่มาง่ายๆครับจังหวะนี้ ทีมไปแล้วครับ เจ้าค็อปเปิดด้วยซ้าย โอ้ยลูกนี้ครับ จังหวะนี้ โอ้ย ก็ถือว่าเป็นการขุดบ่อล่อปลาของทางฝากฝั่งของเจ้าค็อปบางพลีหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับ
โหนมันก็มาไม่ คนเดียว
แต้ม0-3ครับห่างกันที่3แต้ม เจ้าค็อป โอ้จังหวะนี้ครับจังหวะทิศ น้ำหนักเท้าของ โอ้ยเหลือยากเลยยาก
เดียวคนเดียวเลย
เขาซ้อมมา ครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-0ครับ ตัดหน้าซ้ายมาครับโอ้ยลูกนี้ครับ เจ้าสุบินครับ
ซ้ายหรือโยนก็ได้มันเล่นไม่ดี
วันนี้ ถือว่าแพ้นี้ถือว่าเป็นเซตที่2เลยนะครับ มีสาวเชียร์เบียร์ด้วยนะครับที่สนามเพชรเกษม68วันนี้ก็ถือว่ากลับมาอีกแล้วนะครับ โอ้ยจังหวะของเสี่ยออฟนครปฐมครับ น้ำหนักเท้าดีเหลือเกินครับ แต้มอยู่ที่3-0ครับ เคลื่อนที่มาแล้วครับ โอ้ยจังหวะนี้ กำลังไม่พอนะครับต้องมีน้ำหนักและทิศทางได้ดีนะครับป๊อกเดียวทุกจังหวะครับ มีครอบครับ โอ้ยลูกนี้ออกครับ จังหวะมาแล้วล่ะครับ สวัสดีคุณต้นวิวก้าด้วยนะครับ คู่นี้เป็นการเจอกันนอกรอบครับค็อปบางพลีต่อ2คนคือ ทางด้านฝากฝั่งของออฟนครปฐมเสื้อสีส้มครับ ยืนอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เจ้าสุบินครับ
ตรงตัวมันก็ได้
ในเหลี่ยมที่มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรป๊อกเดียวทุกจังหวะครับไม่สามารถเบิ้ลจังหวะได้นะครับ ใครที่เป็น FC ออฟ นครปฐมและเจ้าสุบินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เป็น FC เจ้าค็อปบางพลีคนนี้ครับ
ไปเตะแบบนี้ก็แย่ดิเตะที่อื่นไปไล่ต่อผม
โอ้
ตายดิคน
โอ้ดูครับ
ใช่ไหมล่ะ คนเขาเล่นมึงไปพูดอะไรบอกเขาว่าเขาไม่ได้หรอก มึงไปพูดว่าอะไรเขาไม่ได้หรอกคนเขาเล่น
วันนี้
มึงจะทำยังไง
อาจจะ มุมกล้องอาจจะใกล้ๆนักกีฬาเลยนะครับ
ผมให้คุย
สัมผัสกับนักกีฬาเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้นั่งอยู่แท่นนะครับ แต้มอยู่ที่2-3ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ลูกนี้ เอาละครับแปรป๊อกเดียวมาครับ ทิศทางต้องได้นะครับน้ำหนักต้องได้ครับแปร จะใช้กำลังอย่างเดียวไม่พอนะครับทิศทางและน้ำหนักคุณต้องได้นะครับ ต้องมีความเชี่ยวชาญและมีความ แม่นยำกับการซ้อมมานะครับแผนนี้ครับ ดูแล้วนี่ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายๆนะครับ คู่นี้ครับ
เขาต่อมึงใช่ทำไง
ตัดหน้าซ้ายมาครับ โอ้ย เสียออฟ เจ้าครอบครับ เดินเครื่องไปอย่างเดียวแล้วครับ จังหวะของเสียออฟบางพี นครปฐมลูกนี้ สุบิน โอ้ยจังหวะนี้ครับจังหวะ <laughs> โอ้ยเจ้าคอปครับกำลังหมดครับ โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหเจ้าตัวลูกนี้ ก็ว่าอย่างว่าแล้วครับยืนอยู่คนเดียวต้องโต้ระดับ2คนครับนครปฐมครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่3เท่าครับ สวัสดีคุณเจเจลลี่ด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-3ครับ เสียออฟ ค็อปบางพลี เอาละครับเจ้าสุบินครับเคลื่อนที่ได้หรือเปล่าครับลูกนี้ ลูกนี้ครับ
โบกรถเข้าไปข้างในหน่อย
วันนี้ถือว่าเพชรเกษมเปิดฉากแบบเป็นทางการครับ นะครับถือว่า เป็นทางการกันเลยนะครับ มีสาวเชียร์เบียร์ด้วยนะครับ สุภาพบุรุษท่านใดที่เหงาๆกลางค่ำกลางคืนก็สามารถเดินทางเข้ามาได้นะครับ สาวเชียร์เบียร์สั่งเบียร์สัก3 ขวดก็ถือว่าได้เบอร์โทรนะครับ <laughs> สวัสดีคุณแจ้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ คุณแบ็คแฮม ลงยาเอ้ยไม่ใช่
แต้มตอนนี้อยู่ที่5-3ครับ ตัดหน้าซ้ายสุบินครับ อุ้ยจังหวะนี้หลังเท้าของ เสียออฟครับ น้ำหนักนี้
ลุงแจ้ไปไหนครับ
ถือว่า ขาดนี่หายครับน้ำหนักครับ สวัสดีคุณ
วันนี้เซียนจะหมดดากเลย
บ้านไผ่ใจเกินร้อยด้วยนะครับหรือเสียชัยเชียงกงครับ ค็อปบางพลี ลูกนี้ครับ โอ้ทิศทางได้ครับจังหวะสวนจังหวะเดียวเลย สุบินใช่ไหมชื่อสุบินใช่ไหม ออฟครับ แผลนี้อุ้ยจังหวะนี้ครับของ เจ้าค็อปบางพลีครับน้ำหนักขาดไปครับ แต้ม5-5ครับ
ไปชาติเราไม่ได้เลย
อุ้ยลูกนี้ น้ำหนักทิศทางขาดไปครับจังหวะลูกเสิร์ฟของเสียออฟนครปฐมครับ แต้ม5 เท่าครับ อุ้ย จังหวะนี้ครับ เจ้าตัวเทคตัวมงจังหวะเดียวเลยครับ แต้ม6-5ครับห่างกันที่1แต้ม ค็อปบางพลี ไปก่อนครับ ไปก่อนฮะ ป๊อกเดียวจังหวะเดียวไม่พอนะครับต้องมีจังหวะที่คลาสสิกแล้วก็
แม่น
มีน้ำหนักและทิศทางได้ดีนะครับ
โอ้โหแม่น
นี่แหละครับ จังหวะของเจ้าสุบินครับ สุภกิจ เวิร์นขุนทศ นาวินแข่ง ตอนไหนน่าจะอีกคู่สองคู่ใช่ไหมครับแจ้ นาวินเราวันนี้เราจะได้ดูการไลฟ์สดของ เจ้านาวินอยู่แล้วละครับนะฮะเราจะไลฟ์สดกันให้ดูนะครับ การกลับมาของเจ้านาวิน KBP ครับ
แล้วก็ป๊อกเดียว
ป๊อกเดียว
คู่นี้ก็น่าดูครับ
ของ
นี่ฮะ
เจ้าค็อปบางพี
ค็อปบางพี
กับใครเอ่ย กับแปะ นะครับ สโมสรลีกของพิษณุโลกครับ
ถูกต้องครับ
ค็อปบางพีครับ ฝากแชร์เลยนะครับฝากแชร์ได้เลยนะครับว่าเราจะไลฟ์สดกันให้ดูผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับ บายแฮมร้อยจุดครับทำหน้าที่บรรยายเกมข้างสนามครับ สัญญาณภาพชัดไหมนะฮะส่งบอกด้วยนะครับ ถ้าสัญญาณภาพไม่ชัดจะให้ทางเสียแจ้ไปเติมเน็ตอีกสัก200ครับ ให้มันชัดไปกว่านี้ครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-5ครับ12แต้มพอครับ ครับ ออฟนครโอ้ยลูกนี้ครับ จังหวะของเสียออฟนครปฐมครับ โดนเท้าขวาข้ามด้วยแปรฉลับออกฝั่งซ้ายสุดครับ ขอบคุณคุณอนุกูลด้วยนะครับ โอ้ยลูกนี้ ทิมจังหวะเดียวแหละครับ สุบิน จังหวะเมื่อกี้ครับ สวัสดีคุณดนคอกซิ่ง จันทบุรีด้วยนะครับ สวัสดีคุณคิดตั้นด้วยนะครับ แต้มตอนนี้ห่างกันที่3แต้มครับ8-5เข้าบางพีเสิร์ฟโอ้ยลูกนี้เสิร์ฟครับ โอ้ยตัดเข้าหน้าซ้ายของเจ้าสุบินครับ โอ้โห เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ของเจ้าคอป9-5ครับห่างกันที่4แต้ม โอ้โห เริ่มกดดันเกมเสิร์ฟแล้วครับเจ้าค็อปบางพีครับต้องเอาแล้วครับ เซตที่2ครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่10-5ครับ ค็อปบางพีได้เสิร์ฟครับ เสียออฟ สุบินครับสุบินไล่ต้อนคนเดียวแล้วครับจังหวะนี้ อยู่ที่สุบินแล้วครับ จังหวะของเจ้าคอปนี่ถือว่าประสบการณ์สูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเจ้าคอปน่าจะดูดีกว่าทางด้านของสุบินและก็เสียออฟนครปฐมครับแต่ไม่แน่ไม่นอนครับจังหวะ เปลี่ยนทิศทางด้วย ได้ตลอดเวลาแหละครับถ้าเกิดความประมาทครับ ขอบคุณดำเนินคัดสรรด้วยนะครับ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะครับ แต้มอยู่ที่6-10ครับห่างกันที่4แต้ม โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหเข้าช่องกลางครับเสียออฟ นี่ครับเคลื่อนที่มาได้ครับเจ้าสุบิน ปังแล้วครับลูกนี้โอ้ยลูกนี้โอ้โหจังหวะของเจ้าสุบินครับสวนจังหวะแรกครับ พัฒนาฝีเท้ากันอย่างมากครับสำหรับเจ้าสุบินครับ
แน่นอน
เขา sound engineering ผมหรือเปล่าเนี่ยเขาเป็น sound ด้วยมั้งเช็ค
โอ้น่าใช่ครับ
<laughs> เอาละครับ เจ้าสุบินครับ ออฟนครปฐมครับ อุ้ยจังหวะครับ จังหวะนี้ประมาทไม่ได้นะครับ ทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพลีครับถืนปล่อยให้ขยับแต้มเข้ามากระชั้นชิดนี่ ถือว่าสร้างความกดดันได้ดีนะครับไม่ธรรมดานะครับ ทั้งเสี่ยออฟนครปฐมแล้วก็เจ้าสุบินครับ ตัดหน้าซ้ายมาอีกแล้วครับ ออฟ ลูกนี้ครับ โอ้โห น้ำหนักเท้าได้ดีครับจังหวะของเจ้าค็อปครับ อย่าพิมพ์ข้อความที่เป็นราคาเข้ามานะครับ ขอความร่วมมือบรรดาแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้เราจะไลฟ์สดกันให้ดูแทบทุกคู่ครับ นะฮะเราจะให้ความสำคัญกันทุกคู่ครับ กฎกติกาคู่นี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปร จังหวะเดียวทุกจังหวะครับคือพูดง่ายๆเป็นภาษาของตะกร้อก็คือป๊อกเดียวทุกจังหวะ นะครับไม่สามารถเบิ้ลได้นะครับ12แต้มแค่นั้นครับนะฮะ เป็นกำลังที่ฮิตฮอตครับป๊อกเดียวครับ ลูกนี้ครับ เข้าบางพี โอ้ยสุบินครับ เจ้าสุบินโต้เลยครับจังหวะนี้ โต้ไม่พอนะครับต้องมีน้ำหนักและทิศทางได้ดีนะครับ สุบิน เอาละครับ แปรซ้ายครับโอ้ยสุบินลูกนี้ครับ โอ้ย ลูกนี้ครับ เอาละครับจบเกมไปครับเจ้าค็อปบางพลีชนะด้วยสกอร์12
เดี๋ยวกลับมาชมใหม่
ต่อ 6นะต่อ7นะครับถือว่านำห่างครับ